ใส่ไว้ โอ้หลังนี้มีร่องรอยการดึงอยู่ครับ โอ้โหโอ้โหอยู่ครับอยู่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  โอ้โหโอ้โห ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมครับผม สำหรับมื้อนี้ครับพาทุกท่านออกมา ใส่เบ็ดคือเก่าครับ ใส่เบ็ดยังของเว้นนะครับผมเนาะ หมายก็เป็นหมายห้วยกุดแป๋คือเก่าครับผม กลับมาซ้ำหมายอีกรอบก่อนเขาใส่อยู่พูนครับต้นๆบัดนี้ยับขึ้นมา ใส่อยู่เทิงๆพุ่นครับผมบัดนี้ ใส่ยังกับเว้นเลยมื้อนี้มีเวลาว่างเบ็ดก็ ประมาณ10กว่าหลังครับบ่หลายหลังดอก10กว่าหลัง บ่ถึง20ดอกเหยื่อก็ เหยื่อปูคือเก่าครับผมนะ ไปครับผม ไปเสียบเหยื่อนำกันครับที่นี่ มื้อเช้านี่ก็หมานอยู่ครับมื้อเช้านี่ ใส่อยู่หมายรับเฮาโอ้ ได้ใส่โล3นะครับเด้อกลับไปสั่งอยู่บ้านแล้ว นี่ผมก็ใส่ไปอีกอยู่ครับเดี๋ยวช่วงเที่ยงๆผมสิพา FC ไปยามจักรอบนึง เอาหมู่นี้ก่อน ถือเบ็ดมา10กว่าหลังครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้บอกการเคี่ยวเหยื่อนะครับผมบอกแทบทุก EP เลยเนาะ ใส่ไว้ หยอดลงน้ำช่อง หญ้าน้ำครับจักเส้นหนึ่ง เอาละ ไปครับผมหลังต่อไป โอ้ตก ไปครับ อันนี้เบ็ดผมมัน ยักน้ำบ่ทันครับ เข้าสนิมเบ็ดผมก็เลยโอ้ บ่เอามา ถือมาแค่10กว่าหลัง มันสิเป็นห้วยครับผมนี่ เพิ่นลอกออกเพิ่นเอารถมาขุด มาลอกเนาะ ประมาณปีสองปีแล้วล่ะครับ ที่ลอกมา ลมมันแฮงครับผม ลมแฮงลมแฮง ไปครับผม เดี๋ยวมาเจอกันตอนยามเลยครับ สวัสดีช่วงบ่ายครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงกว่าๆแล้วครับผม พาทุกท่านออกมายามเบ็ดครับ เบ็ดเหยื่อปูใส่ไว้วานนี้เนาะครับผม ผมบ่ทันได้กู้ออกครับมื้อเช้านี่ก็หมานอยู่ มาลุ้นนำกันครับ รอบนี้สิเป็นจั่งใด รอบบ่าย ณ ขณะนี้ผมก็อยู่หมายบ้านขมิ้นครับผม ตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม นี่ก็เป็นวันที่ 28 แล้วเด้อครับเด้อ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ ตอนกลางเว็นนี่สิหมานหรือบ่หมานเนาะ มีหยังบ่ เสียงลมอาจจะรบกวนเนี่ยเด้อครับผม ลมแฮงๆครับ โอ้ เบิ่งแหน่ครับผม พู้น ลมสุดยอดแล้ว เป็นไง ปูก็ยังดิ้นดีๆอยู่ครับ ใส่ไว้ก่อน นี่เป็น โอ้ เป็นห้วยครับผม ลำห้วย ลำห้วยร้างแล้ว เพิ่นบ่ได้หาอยู่หากินแล้ว โอ้ โอ้ ลม ลม เบิ่งนำกันครับผม หมานหรือบ่หมาน ปูยังดีๆ เช้านี้ก็หลุดหลายหลังครับ ใส่เบ็ดแค่ 15 16 หลังเนาะ หลุดหลาย ได้ไปสี่ ตายสาม เจ้าทางเอ้ย หลานมาหาอยู่หากินเด้อ ลูกให้หลานมันหมานเด้อ พ่อใหญ่เอ้ย โอ้ หลังนี้มีร่องรอยการดึงอยู่ครับ โอ้โห โอ้โห อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้โห โอ้โห เอ้า หลุดไปแล้วครับ โอ้ย ติดง่าไม้ครับ ดิ้นบาดเดียวหลุดไปเลย สิแม่นถืกหน่อยเนาะ แต่บ่ทันได้จับอยู่ เห็นโตอยู่ไหม โอ้ นี่ติดง่า กอไผ่ครับผม หลุดไปแล้ว เอ้ย เสียดายครับ เสียดาย ตัวแรกก็หลุดเลย เอ้า บ่เป็นหยัง เสียบเหยื่อไว้ใหม่ครับผม พลาดไปแล้ว พลาดไปแล้ว นี่เลย เยอะตาย ใส่ไว้สองหมายนะครับ อีกหมายหนึ่งผมก็ใส่ไว้ในห้วยกุดแป๋ หลังด้านหน้านี่ มีอาการอยู่ครับ แม่นบ่ นั่นแม่นอีหลีครับผม ใส่สวยอยู่ครับ ตัวแรกแหกหมานมากนะครับผม นี่ครับ เก็บครับผม ใส่ป่น ไป ลุยกันต่อครับผม เหยื่อยังดี หลังนี้คือทรงมีอาการอยู่ครับ ปลาอยู่ให้บ่ มาลุ้นนำกันครับ อยู่ให้บ่ โอ้ บ่แม่น โอ้ บ่อยู่แล้วครับ พันกอไผ่ ยามกลางเว็นคือบ่มีวี่แวว ถือ บ่มีส่งซิกเลย เหลืออีกสองหลังสามหลังสุดท้ายครับผม หลังนี้เหยื่อก็ยังดี อึ๊บ เงียบกริบ ลมๆ ว่าสิกินดีบ่แม่นตั๊ว บ่มีหยังครับผม เงียบกริบเลย เอา เดี๋ยวไปลุ้นหมายที่สองนำกันครับผม หมายนี้ได้มาตัวหนึ่ง ไปครับ ไป ถึงหมายที่สองแล้วครับผม โอ้ย ลมแฮงครับ จะได้ลุ้นว่าบุครับ เบิ่งแล้ว ลมอุบาทว์ซะ ปลาใกล้เบ็ดให้พอตัวบ่ ประมาณ 10 กว่าหลังครับ หมายนี้ก็ได้ ทดสอบหมายครับ ลมแฮง เหยื่อผมห้อยต้องแต่งเลย มีปลามาใกล้เบ็ดแล้ว หวานดีครับผม พายุ พายุ ตรงนี้ก็นิ่งครับ โอ้ย ลมแฮงครับ อุบาทว์พะโล้ซะ ก็ยังดีครับผม เหยื่อก็บ่ตาย ปลาบ่ถืก เหยื่อบ่ตาย ได้อยู่ ก็นิ่งอยู่ เก่าก็ยังเว็นตัว เบ็ดเหยื่อปู ลมๆ จังซี่ตัว แต่เก่า นิ่ง นิ่งอยู่ หมดแล้วครับผม นี่หลังสุดท้าย บ่ได้จักโตครับ หมายนี่ ถือว่าออกมาทดลองหมายครับ บ่หมานก็บ่เป็นหยัง ได้มาตัวหนึ่งอยู่ เดี๋ยวยังกลับมาพ้อกันใหม่อีกรอบค่ำอีกจักรอบหนึ่งครับ ก็สิหมานหรือบ่หมานก็จั่งมาลุ้นนำกันอีกรอบหนึ่งครับผม รอบค่ำ ไป สิลมแฮงโพดครับ ครับผม สวัสดีรอบแลงครับ พาเอฟซีทุกท่านออกมาเลาะยามเบ็ดคือเก่าครับผม มารอบค่ำเนาะ ลมก็เบิดมื้อเบิดเว็นครับ บ่เซาเลย จั่งใดกระดอกกระเดียลมก็ได้ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม สิหมานหรือบ่หมานเนาะ พอมีแต้มมีตัวบ่ เบ็ด 10 กว่าหลังครับผม บ่ถึง 20 หลังเด้อ ไปลุ้นนำกันครับ หมานเห็นกับไข่เนาะ รอบแรกนี่ แม่เอ้ย หลานมาหาอยู่หากินเด้อ หลานมันหมาน อึ๊บ หลังแรกอยู่นี่ มีหยัง อึ๊บ ครับ นี่กะเหยื่อยังดีๆ อยู่ อึ๊บ นี่เหยื่อยังดี โอเค อึ๊บ นี่ล่ะ นี่ก็เหยื่อยังดีๆ อยู่ครับ รอบเด็กบ่ อันนี้เหยื่อตาย ยังบ่หมานครับผม ยังบ่หมาน ยามเบ็ดมาหลายหลังแล้ว นิ่งอยู่ ลุ้นนำกันไปยาวๆ ก่อนนะครับเนาะ ย่านแห้วอยู่ครับผมรอบนี้ <laughs> เงียบกริบเลย กินยามคืนบ่ นิ่งครับผม บ่มีหยังเลย เอา เดี๋ยวไปลุ้นหมายที่สองนำกันครับ ผมใส่ไปสองหมายนะครับเด้อ ไป มาเลยบ่ ลมแฮงครับ เงียบกริบ นี่ก็หอยต้องแตง บ่มีปลาถืกเบ็ดจักโตอีหลีบ่ทางนี้ ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ เฮ้ย บ่หมานครับผม <laughs> รอบแลงนี่บ่หมานเลย รอบเที่ยงก็บ่หมาน รอบแลงก็บ่หมานครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับผมเนาะ นี่ล่ะการหาอยู่หากินครับ ของอยู่ในน้ำเฮากำหนดบ่ได้ครับผม อาจจะเป็นนำลมแฮงโพดครับ ปลาก็เลยบ่กินเหยื่อเนาะ อากาศเริ่มหนาวมาแล้วเด้ครับ ลมเบิดมื้อเบิดเว็น ลมแฮงครับ แล้วก็หนาวมาเลย ผมนี่ก็เริ่มเสียงเปลี่ยนแล้วครับผม สิเป็นหวัดครับ ตอนนี้ก็เจ็บคออยู่นะ จั่งใดเฮาก็มาลุ้นนำกันอีกจักรอบหนึ่งนะ มื้ออื่นเช้าครับผม ถ้ามื้ออื่นเช้าบ่คือผมก็เก็บเลย เก็บเบ็ดเลยนะครับเนาะ ไปครับผม จั่งมาลุ้นนำกันอีกจักรอบหนึ่งมื้ออื่นเช้าครับ ไป ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีรอบเช้าครับผม เช้านี้พาเอฟซีออกมาเลาะยามเบ็ดคือเก่าครับ ผมไปยามหมายที่สองมาแล้วครับผม บ่หมาน หมายที่สองบ่ได้จักตัวเลย <laughs> ก็มาลุ้นหมายนี้นำกันครับผม สิมีลุ้นบ่ ผมก็จะเก็บเบ็ดออกนำเลยเนาะครับเด้อ หมายนี้ หมานบ่หมานจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกัน เก็บออกซะก่อน จั่งใดก็จั่งหาเหยื่อมาใส่ใหม่ครับผม ครับ ลุ้นซอยกัน คันโกงไปพุ่น ปลาอยู่ให้บ่ บ่อยู่ บ่อยู่จ้อยครับ ง่าไม้หลาย ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว บ่หมานครับผม เช้านี้บ่ได้จักตัว เมื่อกี้หลังสุดท้ายก็ตะของ้างครับผม นี่ หลังนี้ ของ้างไปเลย บ่อยู่ เห็นคันจมมุดน้ำจนว่าแห้งเบิดละ หลุดไปได้เหิงบุ บ่เป็นหยังครับผม นี่ล่ะ การหาอยู่หากินเนาะ ธรรมดา ของอยู่ในน้ำครับผม บอกบ่ถืกดอก ว่าสิหมานหรือบ่หมาน หาใหม่ครับผม เฮาไปหาเหยื่อแล้วก็ไปหาหมายใส่กันใหม่เนาะ หมายนี่ถิ่มไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่งครับผม จั่งค่อยกลับมาใหม่ ไปครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับ EP ต่อไปครับผม คลิปนี้ขอเก็บของกลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ